สบายดีมื้อนี้จะมาสอนวิธีการในการหมุนวัตถุใดหนึ่งให้อ้อมโตของมันเองในโปรแกรม Photoshop ซึ่งการหมุนก็สิเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเฮมาเบิ่งนํากันว่าเฮ็ดแนวใดก่อนอื่นเบิดแม่นให้เฮาสร้างหน้าจียขึ้นมาสิสร้างหน้าจียขนาดใดก็ได้ในที่นี้เฮาสิเอาขนาดเป็นสี่เหลี่ยมจตุรัสและต่อมาแม่นเฮาเข้ามาเครื่องมือโตเพนทูลตัวนี้เนาะ หลังจากเขาม้าเพนทูนแล้วให้เซตค่าต่างค่ายูนิกรก็คือจากปกติมันอาจจะเป็นแผ่นตัวนี้หรือเป็นซับรากาส่วนของฟิวก็คือสีของมันนี้เป็นสีเหลืองหรือสียังก็แล้วแต่เท่าต้องการและในส่วนของสต็กตัวนี้เ้าบ่เอาก็คือขอบของมันบ่เอาเนาะแล้วรากาข้าก็แต้มลงสมมุดข้าแต้มปึ๊บปึ๊บอ่ะแต้มลงแนวนี้หลังจากแต้มแล้วแล้วก็เขาก็มือ l e c t i o n tool ตัวนี้เรียกว่า move tool เนาะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ที่เทาสได้มาแบบนี้ er. นอันเดียวเลยแล้วจากนาทั้งกระเซ็นให้มันหมุนเป็นวงมุนแบบนี้วิธีการเมนเฮากดคลิกใส่ในส่วนของตัวนี้วัตถุที่เราต้องการอยากหมุนแล้วก็กดคอนโทนบาทหนึ่งปุ๊บค,คอน J ทก็คือการ Copy มันก็สได้เป็นเลเยอร์นี้ขึ้นมาและเฮ้าก็เอาเมาส์ของเฮ้าทีเหลือเป็นเครื่องมือ l e c t i o n tool หรือว่า MoveTool ตัวนี้แล้วแล้กก็มาคลิกเซ้เน เซ็นเขามันเนาะคลิกบานนึงปุ๊บเห็นบ่มันก็สิเป็นแบบนี้ขึ้นมาแล้วแล้วให้เฮ้ากด a l t e ในคีย์บอร์ดเทียบห้อยมันจะเป็นกาแบบนี้เห็นบ่มันสิเป็นแบบนี้ถ้าปกดมันก็สิเป็นเมาส์สีขาวกดหลังจากเฮ้ากดมันก็สิเป็นเมาส์สีดำแล้วเฮาก็มาคลิกซสายอยู่จุดศูนย์กลางก็คือจุดเที่ยวต้องการอยากให้มันหมุนดังนั้นจุดที่มันหมุนก็ต้องเป็นจุดตัวนี้เนาะจุดกลางของมันหลังจากเฮ้า กดออตินิค้างไว้แล้วคลิกลงบัตรหนึ่งการเหตุแบบนี้ไมายถึงการไม้จุดว่ามันสิหมุนจากจุดนี้แกนมันคือคอยู่บอนนี้แล้วมัน,มนสิหมุนยังสิเนาะดังนั้นวิธีการต่อไปก็แมนเอาเมาส์มาสีอยู่แจของวัตถุของเราให้เป็นเครื่องมือโค้งแบบนี้แล้วก็ดึงโอเคหลังจากดึงแล้วเหากดากด Enter หรือว่าติก๊กไม้ถึงนี้ก็ได้ปึ๊บต่อไปแมนเอากดคอนโทรลออติน ซิข้างไว้และกดตัวทีเทลบาทนกั่ิเฮ็ดให้วัตถุข้าหมุนแลกับพอดีเปะ๊ะกับตัวทีเ้าวางไว้แลงจากนั้นเ่ากก็กวมทั้งหมดเพิ่มขยายหรือเห็ดเบี้ยข้ามันได้ตามสบายแล้วแต่ข้าสิเห็ดหรือว่าดีไซน์กับมันออกมานี่คือวิธีง่ายๆเอามาแบ่งปันกันบางว่าจะเกิดประโยชน์ขอบใจทุกคนที่ติดตาม ทุกการติดตามและการแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญไ like, รสำหรับ่อยถ้าจะคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และแชร์นะเด้อ